สวัสดีค่ะ My Way ในวันนี้นะคะ ฟางพามาอยู่กันที่ สี่พันห้าร้อยหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเล อยู่ที่ลี่เจียงประเทศจีนค่ะ ภูเขาแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าภูเขาหิมะยี่หลงเชียซานนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Jade Dragon Snow Mountain หนาวแล้วก็หนาว ขอบอกได้คำนี้ว่าหนาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรให้เที่ยวกันบ้าง ไปกันเลย การเดินทางครั้งนี้ฟางตั้งต้นจากนครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลยูนนาน เมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมรดกโลก อย่างอุทยานป่าหินชือหลิน แต่ถ้าคิดว่านี่คือไฮไลท์ ผิดค่ะ จุดเด่นก็คือการนั่งรถทัวร์ไปลี่เจียง รถทัวร์ที่ทุกที่นั่งถูกแทนที่ด้วยเตียงนอนสองชั้น เหตุผลที่เลือกมาลี่เจียงนะคะ อย่างหนึ่งเลยก็เพราะว่าเมืองเก่าของลี่เจียงเนี่ยถึงกับได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลก ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้ค่ะ มาถึงแล้วเนี่ยก็เจอเลยกับตัวอักษรภาพตรงปาที่เก่าแก่แล้วก็บันทึกไว้อยู่บนฝาผนังนะคะ นอกจากนั้นบรรยากาศของสถาปัตยกรรมจีนก็เรียกคะแนนความประทับใจให้กับเมืองนี้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ร้านค้าเยอะแยะไปหมด แต่อย่างน้อยนะคะก็ได้เห็นความเก่าแก่แล้วก็เสน่ห์ของเมืองจีนแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ ส่วนเหตุผลที่สองที่เลือกมาลี่เจียง ก็เพื่อที่จะไปตะกายหุบเขาหิมะมังกรหยกค่ะ กว่าจะไปถึงยอดเขาที่ฝันเอาไว้นะคะ ขอให้ทำใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องผ่านการต่อคิว แล้วก็สู้รบกับนักท่องเที่ยวที่แซงคิวกันจนเหนื่อยนิดนึง แต่ว่านี่คือการไปเที่ยวต่างแดนค่ะ ไม่ได้มีแค่ความสวยงามตามภาพฝัน แต่มันคือความเป็นจริงที่มีทั้งความเหนื่อย ความเบื่อ ความเซ็ง เจอเพื่อนที่ดี และบางทีก็เจอมนุษย์ป้าบ้างคละเคล้ากันไปนะคะ ตามสถานการณ์ที่เราจะพบเจอ แต่ว่าลองมองขึ้นไปดูสิคะ หุบเขาหิมะมังกรหยกของเรารออยู่ข้างหน้าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างของการเดินทางที่สุดแล้วมันกลับทำให้เราได้เห็นตัวเราเองที่แตกต่างจากเขาชัดเจนขึ้นค่ะ เรามีวัฒนธรรมที่ต่างกัน มีวิธีคิดวิธีการใช้ชีวิตที่ต่างกัน นี่อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ของการออกเดินทางท่องเที่ยวของฟาง เพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเข้าใจ แล้วกลับมาพบกับ My Way กันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ